พาไปดูฟังก์ชันหน้าจอ MG4 EV รถไฟฟ้าสุดไฮเทค ก่อนไปงานมอเตอร์โชว์ 2023 จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลยครับ หน้าจอดิจิตอลมีขนาด 7 นิ้วนะครับ จะแสดงข้อมูลต่างๆของคนขับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเร็ว ระยะทางที่วิ่งได้ แล้วก็โหมดการขับขี่ต่างๆ แถมยังมาพร้อมกับหน้าจอ Infotainment นะครับ ขนาด 10.25 นิ้ว เป็นหน้าจอระบบสัมผัส แล้วก็จะแสดงสถานะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศ สถานะแบตเตอรี่ การนำทาง แล้วก็การฟังเพลงด้วย จะอยู่ในนี้หมดเลย แล้วก็มีโหมดขับขี่นะครับที่มีให้เลือกเยอะมาก น่าจะถูกใจหลายๆ คนเลย สามารถเลือกได้ถึง 5 แบบนะครับ เพียงแค่แตะหน้าจอเท่านั้น และมีโหมดตามนี้นะครับ จะมี Snow Eco Normal Sport และ Custom ครับ อยากจะชิลหรืออยากจะซิ่งก็เลือกตามใจชอบได้เลยครับ และที่หน้าจอจะมีปุ่มควบคุมสไตล์เปียโนนะซึ่งสามารถเลือกคีย์ลัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์การระบายอากาศหรือเปิดไฟฉุกเฉิน แล้วก็เพิ่มลดเสียงครับผมสำหรับ MG4 EV นะคะรองรับทั้งระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ไปลองได้ในงาน Motor Show 2023 จัดตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคมถึงวันที่ 2 เมษายนครับ เทียบสเปคเช็คราคาและอ่านรีวิวรถยนต์ไฟฟ้า ฉบับเต็มเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์checkraka.com